สวัสดีค่ะ ช่องพลายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลานะคะ ตอนนี้เป็นเวลาช่วงตอนเช้านะคะ อันนี้ เรามาผูกไว้ที่ใหม่นะคะ นี้รอเวลาถ่ายคลิปนะคะ ส่งทางโครงการเหมือนเดิมนะคะ มาผูกไว้นี่ค่ะ ใกล้ๆกับสระแดงนะคะ ที่เราเคยมาถ่ายคลิปที่อ้วนกับแม่เล่นน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ ผูกไว้รอเวลานะคะ ผูกไว้สองข้างเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะตื่นที่ใหม่นะคะ ก็ต้องผูกไว้อย่างนี้นะคะ เพื่อความไม่ประมาทนะคะ ไม่ได้เป็นการทรมานสัตว์นะคะ นี่ค่ะ ลูกชายเรา ถอนหญ้ากินนะคะ เพราะว่าบรรยากาศก็ลมหนาวนะคะ ลมเย็นๆนะคะ วันนี้แดดออก ดูคุณแม่ค่ะ กินตามธรรมชาตินะคะ หญ้าธรรมชาติค่ะ โชว์กล้องอีกแล้วลูกชายเรา บุญเหลือครับ <laughs> โชว์กล้องนะคะ นี่ กระโดดสองขาด้วยเป็นไงล่ะ นะคะ ไม่ได้เป็นการทรมานเขานะคะ อ้วน จะทำอะไร อู้จะเล่น <laughs> เล่นก้อนดินนะคะ เห็นก้อนดินก็จะเล่นนะคะนี่ คุณแม่ก็กินอย่างเดียวเลยค่ะ โอ้โห แตกกระจายเลย ดูงานะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะวันนี้ ลมหนาว โอ้ อ้วน ลมหนาวมาแล้ว งานช้างประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะ ทางช้างของเราก็ไม่ได้ไปนะคะ ทางโครงการของเรา โครงการเราก็อยู่ที่เดิมค่ะ ทำงานเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้ไปร่วมกับเขานะคะ ทางสวนสัตว์กับทางอบจ.นะคะ ที่ได้นำช้างไปเนาะ ที่ว่างานช้างจังหวัดสุรินทร์นะคะ ทุกปีนะคะ ทางโครงการเราไม่ได้เอาไปนะคะ เอาไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าคนละโครงการค่ะ โครงการเราก็ทำงานอยู่ที่นี่เหมือนเดิมนะคะ ร่มรื่นค่ะ ตอนนี้ก็ผูกไว้ก่อนนะคะ พอถึงเวลาทำงานพาเขาไปทำงานก็ ปล่อยเขาอิสระเหมือนเดิมค่ะ คุณแม่กินใหญ่เลยนะคะ บังหน่อยนะคะ เพราะว่าลงไปใกล้ๆกว่านี้ไม่ได้ค่ะ <laughs> ดึงต้นไม้เล่น ดึงใบไม้เล่นนะคะ เงียบสงบมากเลยค่ะวันนี้ <laughs> บุญเหลือ ดูดากนะคะ โชว์ดาก <laughs> โชว์ดากใหญ่ๆนะ กินได้ไหมเนาะ กินได้ไหมครับ โอ้ กินได้นะคะ บุญเหลือไหนครับผมก่อนเร็ว อ้วนครับผม ไหนครับผมยังไง บุญเหลือ ไม่ทำนะคะ จะขึ้นมาหาเราแล้วค่ะ <laughs> ไม่ใช่ว่าใครจะสั่งได้ง่ายๆนะคะเนี่ย ช้างตัวอ้วนตัวนี้เนี่ย ช้างตัวอ้วนขี้ดื้อนะคะ คุณแม่วงเดือนนะคะ ทางโน้นคุณแม่ กุ้มใจ คุณแม่กุ้มใจมีลูกชายขี้ดื้อนะคะ ไหนล่ะ อ้วน บุญเหลือ ภาพน่าจะชัดอยู่นะคะ ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่า มันกึ่งร่มแล้วก็กึ่งแดดนะคะ แต่ก็ชัดอยู่นะคะ ร่มรื่นดีนะคะนี่ มุมนี้ก็ชัดแล้ว โอ้ยดู เขาทำอะไรกันนะคะ คุยอะไรกันเนาะ แยกกันแล้วก็ต้องกลับมาเจอกัน <laughs> ยังไม่ถึง1 เดือนเลยนะคะ ที่จริงโดยทั่วไปแล้วนะคะ ก็ นานนะคะ กว่าจะได้กลับมาเจอกันอีกเนาะจนก็ให้ลืมเลยค่ะ ให้ลืมไม่หายคิดถึงกันเลย แต่อันนี้คือ ยังไม่หายคิดถึงกันเลย ก็ต้องเอาเข้ามาหากันอีกนะคะ เพราะว่า นั่นแหละค่ะด้วยหน้าที่การงานนะคะ ที่ต้องทำงานร่วมกันค่ะ ในเมื่อหน้างานมาแบบนี้ก็ต้อง เรายังอยู่ในโครงการเดียวกันไงคะเราก็เลยหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ มี FC ให้เล่าประวัติความเป็นมาของแม่วงเดือนแล้วก็บุญเหลือนะคะ ยังไม่ได้ไปศึกษามาเลยค่ะ ว่าประวัติความเป็นมาของคุณแม่เนี่ยยังไง แต่ว่า ช่วงที่ควานไม้มาเลี้ยงอะไรเงี้ย ก็จะรู้แค่ตอนนั้นนะคะ ที่ตอนนั้น ยังไม่ได้แยกกับแม่นะคะอ้วน คุณแม่พาบุญเหลือวิ่งนะคะ เต็มป่าเลย แล้วก็เจ้าของช้างก็ ตอนนั้นควานไม้มาจากประเทศจีนพอดีค่ะ ควานไม้ไปเลี้ยงช้างอยู่ประเทศจีนนะคะ เลี้ยงได้ประมาณ5 ปีนี่แหละค่ะ แล้วก็ช่วงกลับบ้านพอดีค่ะ ก็ วิ่งกันเต็มป่าเลยค่ะ เจ้าของช้างนะคะ ก็มาบอกให้ควานไม้ไปช่วยจับค่ะ นั่นนะคะกว่าจะจับกันได้ก็ทุลักทุเลนะคะ ดึงกันไปดึงกันมาค่ะ เพราะว่าควานคนเก่าก็อายุเยอะแล้วค่ะ เขาก็ไม่ทันช้างนะคะคือว่า ช้างแรงเยอะเนาะเราก็จะวิ่งเขาวิ่งไม่ทันช้างไงคะ ก็เลย เจ้าของช้างเลยให้ควานคนเก่าออกนะคะ แล้วก็ให้ควานไม้มาเลี้ยงแทนมาเลี้ยงกับลูกชายเขานั่นแหละค่ะ เพราะว่าช้างสองเชือกก็ต้องมีควานสองควานนะคะ ถ้าจะอยู่ในโครงการนี้ค่ะ ตั้งแต่นั้นมาก็น่าจะครบปีนี่แหละค่ะ น่าจะครบปีหรือยังก็ไม่แน่ใจนะคะ ที่ได้มาเลี้ยงบุญเหลือกับแม่วงเดือนนะคะ จนได้แยกแล้วก็ให้ควานสอนมา ดูแลอ้วนของเราแทนนะคะ แต่ก็ยังเจอกันทุกวันค่ะดู อ้วน ครับผมก่อนเร็ว ไหนครับผมให้ FC ดูหน่อย ไม่สนใจนะคะ เหมือนเราไม่ได้คุยด้วยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็จะรู้แค่นั้นนะคะ เพราะว่าประวัติก็คุณแม่วงเดือนชอบหนีนะคะหนีบ่อยมากเหมือนกับได้ยินเสียงรถบิ๊กไบค์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะวิ่งเข้าป่าอย่างเดียวเลยนะคะพาลูกไปอย่างเงี้ย เจ้าของช้างก็กลัวว่าจะเป็นอันตรายต่ออ้วนนะคะ เพราะว่าตอนยังไม่แยกเนาะ ก็ผูกกับคอไปด้วยกันไงสองแม่ลูกนะคะ ก็กลัวจะเป็นอันตรายอย่างเงี้ยก็เลยให้คนเก่าออกให้ควานไม้มาเลี้ยงแทนนะคะ ควานไม้ก็มาดูแลกับลูกชายของควานคนเก่านะคะ แล้วควานแล้วลูกชายคนลูกชายเขาก็ ให้ออกอีกนะคะ <laughs> แล้วก็มีควานไม้มาเลี้ยงคนเดียวนะคะ ช่วงหลังๆนะคะ ก่อนที่จะแยกนะคะ แล้วก็มาแยกได้ควานสอนมาช่วยนี่นะคะ ก็รับผิดชอบคนละตัวคนละเชือกเลยนะคะ เลี้ยงยากนะคะคุณแม่วงเดือนเพราะว่า เป็นช้างที่กลัวเสียงรถเนาะแล้วก็ ช้างเราก็เป็นช้างบ้านไงคะ เสียงรถบิ๊กไบค์ช่วงนี้ก็จะเยอะมากเลยค่ะ มีแต่เสียงรถบิ๊กไบค์ช่วงเช้าช่วงเย็นช่วงไหนก็แล้วแต่ช่วงอะค่ะแต่ หมายถึงว่าช้างโครงการของเราคือต้องปล่อยเป็นอิสระนะคะถ้าช่วงที่ปล่อยแล้วรถบิ๊กไบค์ขับมาเงี้ยถ้าเราไม่รู้จังหวะไม่รู้ทันเขา เขาก็จะวิ่งเลยค่ะ ไปเลยนะคะคือไม่สนใจลูกไม่สนใจควานเลยนะคะ ต้องไปตามจับกันแบบยกใหญ่อีกค่ะเพราะว่าอุ้ยเหนื่อยมากเลยนะคะการที่เราไปตามจับช้างที่หนีนะคะ ทำอะไรอะวาดรูปวาดภาพให้ FC ดูเหรอครับ หรือว่าเขียนหวย <laughs> เหนื่อยค่ะเพราะว่าเคยไปช่วยควานไม้จับแล้วนะคะครั้งหนึ่งกว่าจะจับได้นี่ทุลักทุเลกันมากค่ะ ตั้งแต่อยู่กับควานไม้มาก็ไม่ค่อยได้หนีนะคะ ไม่หนีเลยค่ะไม่ได้หนีเลยเพราะว่า ก็เขาเอาอยู่นะคะแล้วก็ ต้องใช้ใจกับช้างด้วยนะคะก็รู้ใจเขาอย่างเงี้ย ก็จะทำให้การเลี้ยง ง่ายขึ้นนะคะ คือไม่ค่อยใช้กำลังอะค่ะใช้แต่เสียงเขาก็จะฟังแล้วค่ะ เสียงต้องใช้เสียงดังๆหน่อยการที่เราใช้เสียงดังๆข่มเขาเนี่ย เพื่อให้เขาเกรงขามเรานะคะเราจะได้ไม่ต้องใช้ ความรุนแรงกับเขามากนะคะแต่ว่าช้างกับตะขอช้างนี่ก็เป็นของคู่กันนะคะไม่ได้เป็นการทรมานสัตว์ นะคะ ประวัติความเป็นมาเลยตั้งแต่เจ้าของช้างซื้อมาหรือว่ายังไงนั้นอันนี้ก็ไม่รู้นะคะ <laughs> รู้แค่ช่วงที่ควานไม้มาเลี้ยงแค่นั้นแหละค่ะ FC ค่ะ พูดวกไปวนมา พูดไม่ค่อยจะรู้เรื่องใช่ไหมคะอะไรยังไง <laughs> เนี่ยค่ะแล้วก็เลี้ยงมาก็น่าจะ ได้1 ปีแล้วค่ะเลี้ยงช้างเชือกนี้นะคะ ตั้งแต่ที่ยังไม่ได้แยกนะคะ อยู่ด้วยกันมา1 ปีแล้วครับ อ้วนขึ้นเลยนะคะ บุญเหลืออ้วนมากค่ะน้ำนมแม่ดีมาก เล่นเฉย เขียนหวยหรือเปล่า รอเวลานะคะ ปล่อยให้เขาใจร่มๆก่อนค่ะ อ้วนก็เพิ่งมาถึงนะคะ เมื่อสักพักเมื่อกี้เองนะคะ คุณแม่มารออยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่มาถึงแล้วก็จะมาปล่อยให้เขาอิสระเลยไม่ได้นะคะ ต้องให้เขาใจร่มๆใจเย็นๆก่อน พอถึงเวลาเดี๋ยวพี่ควานเขาก็จะมาปล่อยนะคะ ปล่อยให้เป็นอิสระค่ะ ช่วงเวลานั้นแหละ ช่วงเวลาที่เหลือรอคอยนะคะ <laughs> ช่วงที่อ้วนรอคอยครับ นะคะ แล้วก็มาถ่ายให้ดูนะคะ ช่วงที่รอนะคะ มืดๆบ้างนะคะ เพราะว่ามันกึ่งร่มกึ่งแดดนะคะเนี่ย ลมเย็นมากเลยนะคะ ตรงนี้ นอนได้เลยค่ะ นอนเฝ้าช้างได้เลยค่ะ คุณเหลือครับ ค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่ควานน่าจะมานะคะ พี่ควานไปเอาหญ้านะคะ ไปเอาหญ้ากับอ้อยนะคะ หันดากให้ละ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะดูคุณแม่ สีมันแปลกๆยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม ให้ช่องพลายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้ามีอะไรจะแนะนำก็แนะนำทางคอมเมนต์ได้นะคะ แนะนำเรื่องเสียง แนะนำเรื่องคลิป เรื่องภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำมาได้นะคะ เราจะเอาไปปรับปรุงใช้นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อ้วน หาเรื่องเอางาแทง ไปก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ